สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดทุกท่านครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะครับของอาจารย์สมานนะครับจะมานำผลงานนะครับสูตรทุกสูตรรวบรวมแล้วมาให้ FC แฟนช่องได้ดูนะครับเพื่อนำไป ประกอบการตัดสินใจนะครับยังมีเวลาอีกนะครับอีก2วัน3วันนะครับก็ ยังมีเวลาที่จะเลือกหาตัวเลขนะครับที่ ชื่นชอบนะครับและก็จะเป็นแนวทาง ที่จะ ออกมา3ตัวตรงนะครับ ก็เริ่มที่ชุดแรกครับของอาจารย์สมานครับเลขดับหลักร้อยครับ สูตรนี้ให้เลข4นะครับดับหลักร้อย ส่วนสูตรนี้นะครับเลขดับหลักร้อยนะครับก็แถวสุดท้ายนะครับมี7มี3มี7นะครับก็คลิปนี้ขอไปเร็วๆหน่อยนะครับเพราะว่าคลิปก่อนคุยมาแล้วจะได้ดูเป็นแนวทางแล้วก็สรุปไปท่านใดอยากจะดูย้อนหลังก็ แคปหน้าจอไว้นะครับจะได้ดูเป็นชุดเลยดูง่ายๆครับ ดับหลักร้อยสูตรนี้นะครับมี3กับ7ส่วนเลขดับหลักร้อยนะครับ สูตรนี้ก็ให้2กับ9นะครับดับหลักร้อย ทีนี้ก็ข้ามมาดูหลักหน่วยก่อนแล้วกันครับก่อนจะดูหลักสิบนี่ดูเลขดับหลักหน่วยก่อนเลย ดับหลักหน่วยบนสูตรที่1สูตรที่2นะครับสูตรที่1ให้5ดับนะครับสูตรที่2ให้6ดับ มาดูเลขดับหลักหน่วยบน2ตัวสูตรนี้ครับวันนี้ให้3กับ5นะครับดับหลักหน่วยบน มาดูสูตรนี้ครับเลขดับหลักหน่วยบนสูตรนี้ครับสูตรนี้ก็ให้5นะครับดับหลักหน่วยบน มาดูเลขดับหลักหน่วยบนอีกสูตรนี้ครับสูตรนี้ก็ให้0นะครับเป็นตัวเลขดับหลักหน่วยบน มาดูดับหลักหน่วยบนอีกสูตรนี้ครับสูตรนี้ให้3นะครับเป็นตัวเลขดับหลักหน่วยบน มาดูเลขดับหลักหน่วยบน4สูตรนี้กันบ้างครับ เดินทางมาถึงงวดที่58นะครับ4สูตรนี้ก็สูตรแรกได้8นะครับสูตรที่2ได้4สูตรที่2ได้1นะครับสูตรที่3ได้4สูตรที่4ได้2นะครับมี8มี4มี1มี2นะครับสำหรับ4สูตรนี้ ก็มาดูเลขดับหลัก10บ้างครับทีนี้ดับหลัก10บน นะครับ3สูตรนี้นะครับสูตรที่9ที่10ที่11นะครับได้เลขดับหลัก10คือ1คือ7และก็1นะครับก็1ซ้ำกันนะครับก็มี1กับ7นะครับ3สูตรนี้ มาดูเลขดับหลัก10บน อีก4สูตรนี้ครับสูตร5สูตร6สูตร7สูตร8นะครับสูตร5ได้3สูตร6ได้1สูตร7ได้1สูตรที่8ได้0นะครับมี3มี1แล้วก็มี0นะครับ1ซ้ำกัน แล้วก็เลขดับหลัก10บนอีก4สูตรนี้ครับสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4ครับ สูตรที่1ได้3นะครับสูตรที่2ได้9สูตรที่3ได้5สูตรที่4ได้9นะครับ ทีนี้ก็มาดูเลขเด่นบน2สูตรนะครับเป็นเลขเคลียร์บนนะครับตัวนี้จะมองอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นเลขคืนชีพนะครับถ้าทางช่องมองก็จะเป็นเลขคืนชีพให้นะครับก็จะเป็น ชุดตัวเลขเด่นบนนะครับ2สูตรถ้าทางช่องมองแล้วก็คือถ้าให้ชุดตัวเลขนี้เด่นเข้ามา มันตรงกับชุดตัวเลขดับทางช่องนี้ก็จะคืนให้หมดนะครับคืนทั้งร้อยทั้ง10ทั้งหน่วยเลยนะครับก็จะคืนพวกนี้คืนไป ถ้าในมุมมอง ของช่องนะครับเพราะว่าชุดนี้มันเป็นชุดตัวเลขเด่นพอมีตัวเลขเด่นมาแล้วเนี่ยทางช่องจะคืนหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยให้ไปเลยวิธีการคิดนะครับอันนี้จะคิดต่างกัน ก็ อันนี้เป็นมุมมองของทางช่องเฉยๆนะครับว่าถ้าเกิดว่า มีสูตรอย่างนี้มาทางช่องก็จะเรียกว่าสูตรคืนชีพให้กับตัวเลขนะครับจะดับหลักไหนก็ตามแต่ทางช่องจะคืนให้ทั้งหมดเลยท่านผู้ชมก็ลองไปทำตามดูนะครับไม่แน่นะครับก็สูตรใครสูตรมันครับอันนี้ ทางช่อง พูดให้ฟังเฉยๆครับถ้าท่านจะนำไปใช้ก็ได้ไม่นำไปใช้ก็สุดแท้แต่นะครับแต่ว่ามันเป็นมุมมองเฉยๆนะครับเพราะว่าสูตรยังไง อาจารย์สมานเขาก็ได้ทำออกมาแล้วนะครับนี่สูตรที่1สูตรที่2นี่เป็น สูตรเลขเด่นบน2สูตรนะครับใช่ไหมทุกครั้งที่ให้มาเนี่ย ไม่มาซ้ายก็มาขวานะครับใช่ไหมกลางงวดที่ผ่านมา517เนี่ยก็มีทั้ง3ตัวเลยนะครับก็เป็นตัวเลขคืนชีพนะครับแต่ตอนสูตรนี้ งวดที่62นี้อาจารย์สมานจะเน้นที่4กับ7นะครับแต่จริงตัวเลข6ก็ชนนะครับมันก็มีถ้าชนจริงๆก็4 6 7แล้วครับเพราะว่าทุกตัวมันสามารถที่จะเป็นไปได้เพราะมันเป็นสูตรคืนชีพนะครับถ้าทางช่องมองก็เรียกว่าสูตรคืนชีพแล้วกันนะครับก็นี่แหละคืนชีพสูตร1ก็มี1 4 5 6 7สูตร2ก็0 4 6 7 8นะครับ ถ้าซ้ำกันก็จะมี4มี6มี7นะครับแล้วก็ที่เหลือก็มี8มี5มี1นะครับก็คืนครับหลักต่างๆให้เข้าไป หรือใครจะชอบแนวประมาณแต้มรวม110หน่วยบนนะครับของ อาจารย์สมานนะครับก็ เป็น สูตรที่น่าสนใจอย่างมากนะครับเนี่ยงวดนี้ได้แต้มรวม ไม่เยอะนะครับได้แต้มรวมแค่3ตัวเลขนะครับมี3มี5มี7นะครับถ้าสูตรยังเดินดีต่อ นะครับก็ ถ้าจับคู่ยิงก็ถ้าเอาคู่เต็มๆเลยก็มีแค่300ตัวเลขอย่างว่านะครับ3 5 7นี่หรือใครจะมาตัดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยออกไปแล้วก็ถ้าแต้มรวมได้ชุดพวกนี้นะก็ถือว่าถ้ายังเข้าแต้มรวมพวกนี้ผมว่าแม่น แม่นสุดๆเลยนะครับทั้งวันนี้สูตรแต้มรวมยังเดินดีนะครับ มาดูสูตรนี้นะครับสูตรนี้เป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับ วันนี้ให้5ดับนะครับแต่ อย่างที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยมันมีสูตรคืนชีพให้มันก็มีชุดตัวเลข5ที่เป็นชุดตัวเลขเด่น ผมก็ถ้าเกิดว่าอยู่ในมุมมองของช่องนะก็ จะตัดสูตรนี้ออกไปเลยเพราะว่า5มันมีอยู่ในชุดตัวเลขเด่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรคืนชีพให้กับสูตรที่มันเป็นสูตรที่มัน หักล้างกันนะครับก็อันนี้ก็ แล้วแต่ใครจะใช้นะครับแต่ทางช่องก็จะมองให้ดูว่าเราต้องมองว่าสูตรของอาจารย์สมานจริงเขามีสูตรคืนชีพให้กับตัวเลขเขาอยู่ก็คือสูตรชุดตัวเลขเด่นนะครับถ้าลองเอามาใช้ดีดูดีๆจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นผลมากกว่า ไปดูอันถัดไปเลยครับ ครับทีนี้มาดูเลขดับหลัก10บนเลขหลัก10บนนะครับ13สูตรก็หลังจากที่ตัดชุดตัวเลขดับไปแล้วนะครับ เนี่ยครับหลัก10บน ก็13สูตรนะครับอาจารย์สมานก็จะเหลือ2 4แล้วก็8นะครับแต่ทางผมก็จะบอกว่ามันมีสูตรที่คืนชีพให้มานั่นแหละเมื่อที่ ให้ดูไปก่อนหน้านั้นนะสองสามภาพก่อนหน้านั้นนะผมก็จะคืนมาให้ทั้งหมดเลยนะ เพราะว่ามันเหลือตัวเลขน้อยมากเลย3ตัวเลขเนี่ยแต่ก็ที่ผ่านมาก็ถือว่าแม่นนะแต่ก็อย่างว่าแหละครับก็ลอง ผมก็จะคืนมาให้ดูว่าถ้ามันยิ่งเหลือน้อยชุดนี้โอกาสหลุดมันก็เยอะ ทีนี้ก็จะมีสูตรคืนชีพอีกสูตรของ อาจารย์สมานนะครับที่ให้มาก็จะเป็นเลขเด่นนะครับหลัก10หลักหน่วยบนเลย ตัวเลข5ตัวเลยทีนี้ก็ต้องคืนให้เขาทั้งหมดเลยคืนสูตรนะครับ ถ้าทางช่องมองก็จะคืนสูตรพวกนี้ให้หลัก10หลักหน่วยบน กลับไปนะครับก็จะมี9มี0มี2มี3มี5นะครับเพราะว่าชุดนี้เป็นเลขเด่นแล้วถึงแม้ว่าจะมีสูตรดับเข้ามาก็บอกเตือนอยู่แล้วว่าถ้าเด่นชนดับนะครับก็อย่าทิ้งเด่นนะครับให้เลือกเด่นไว้ก่อนแล้วก็ต้องคืนชุดพวกนี้นะครับไปสู่สูตรเดิมมัน สู่แม่สูตรมันเพราะว่ามันจะได้ มีตัวเลขมาช่วยเลือกครับ ยิ่งเหลือน้อยชุดเท่าไหร่โอกาสเสี่ยงก็ยิ่งน้อยนะครับโอกาสเสี่ยงยิ่งเยอะต่อไปครับโอกาสเสี่ยงที่จะหลุดก็ยิ่งเยอะ ดูกันต่อไปเลยครับ ดูนะครับอันนี้แนวทาง ที่ทางอาจารย์สมานนะครับ ตัดให้เน้นๆเลยนะครับตัดเน้นๆจาก ชุดดับแล้วก็เหลือนะครับ ก็คือ จะไม่ได้ใช้สูตรคืนชีพอย่างที่ทางช่องบอกเมื่อกี้นะครับก็เนี่ยครับชุดตัวเลขหลักร้อยนะครับอาจารย์สมานก็จะเหลือ0เหลือ4เหลือ6นะครับส่วนชุดตัวเลขหลัก10ก็จะมี2มี4มี8ตัวเลขหลักหน่วยมี7มี9ครับถ้าจับคู่3ตัวบนนะครับถ้าสูตรอาจารย์สมานไม่หลุดนะครับ เนี่ยครับหลัก10หลักหน่วย3 2เป็น6 6 3 18นะครับจับคู่กันจริงๆ3ตัวบน13ชุด18ชุดเองนะครับไม่เยอะถ้าเข้านะครับ ไม่ต้องพูดถึงครับ มีกำไรมหาศาลครับหรือถ้าใครอยากจะให้น้อยลงกว่านั้นนะครับนี่นะครับดูที่ ส่วนของแต้มรวมนะครับที่ total นี้แต้มรวมก็คือ357นะครับแต้มรวม110หน่วย110หน่วยบนได้แต้ม3แต้ม5แต้ม7เนี่ย ทางอาจารย์สมานก็ทำมาแล้วเนี่ยชุดสรุปแต้มรวมนะครับก็มีเนี่ย087 647 689นะครับ427นะครับ429 447เนี่ยครับก็จะเป็นแนวทางแต้มรวมก็มี449ไม่รู้ว่าทางท่านอาจารย์ขีดออกไปเพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าจะ สูตรยังเดินดีอยู่ทุกสูตรนะครับจัดไปเลยเนี่ยครับ หลักร้อย046หลัก10 248หลักหน่วย79นะครับก็เนี่ย32เป็น6 6 38 18ชุดนะครับไม่เยอะเลยรีบตัดสินใจลงทุนคืนนี้เลยครับถ้าสูตรยังเดินดีนะครับอันนี้ย้ำถ้าสูตรยังเดินดีอันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ต่อมาครับมาดูแนวทางเลข2ตัวล่างของอาจารย์สมานครับเริ่มที่ชุดแรกครับเลขดับครับวันนี้ให้ดับ0นะครับดับล่างดับ0ก็ที่วันมา6ป่านนะครับอันนี้เคยพูดไปแล้วครับทางช่องก็จะไปเร็วๆเหมือนกัน ดับล่างครับดับ0มาดูชุดต่อมาครับเลขดับหลัก10ล่างนะครับ2ตัว ก็ให้3กับ5นะครับดับหลัก10ล่าง มาดูเลขดับล่างอีกสูตรนี้ครับสูตรนี้ให้ดับล่างคือ6ครับ แล้วก็เลขดับล่างอีก4สูตรนี้ครับสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร1ให้0ดับนะครับสูตร2ให้7ดับ สูตร3ให้5ดับสูตรที่4ให้6ดับ ดูเลขดับชุดนั้นไปแล้วก็มาดูเลขเด่นล่างครับ เนี่ยนะครับเลขเด่นล่างงวดที่ผ่านมามี6มี8มี9มี0นะครับก็เข้า9ตัวหนึ่งนะครับวันนี้เลขเด่นล่างก็จะมี5มี7มี8มี9นะครับ ถ้า มุมมองของช่องมองก็คือ ถ้ามีเลขเด่นก็จะถ้ามันไปตรงกับเลขดับก็จะคืนให้เข้าไปนะครับก็จะคืนให้เข้าไปเราก็จะมีตัวเลขที่นำมาเลือกเพิ่มขึ้นโอกาสผิดก็จะ น้อยลงยิ่งน้อยชุดเท่าไหร่ยิ่ง โอกาสผิดก็ยิ่งเยอะนะครับทางช่องมองอย่างนี้อันนี้เป็นมุมมองครับอันนี้ ก็คือแชร์กันเฉยๆว่าทางช่องมองยังไงนะครับเลขเด่นล่างนะครับอาจารย์สมานให้5ให้7ให้8ให้9มาดูเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับเนี่ยฮะ ดับหลักหน่วยล่างนี่ก็จะมี7กับ6นะครับ ก็ถ้าท่านอยากคืนก็คืนถ้าท่านไม่อยากคืนก็ตัดออกไปนะครับ เพราะว่ามันมีเด่นมีดับ ครับเนี่ยเลขดับหลักหน่วยล่างในสูตร1ให้7สูตร2ให้6ดับ มาดูสรุปเลยแล้วกันครับสรุปล่างของ อาจารย์สมานครับอาจารย์สมานก็สรุปให้แล้วครับสรุปล่างก็นี่แหละครับ มีเด่น8กับ9เนี่ยครับทำแล้วก็สรุปมานี่ มี1 8 4 8 8 9และก็99นะครับ แต้มรวม2 7 8และก็9ครับจริงๆชุดตัวเลขมันมีเยอะกว่านี้นะครับแต่นี่เป็น ชุดสรุปทางท่านผู้ชมก็เอาหลักสิบหลักหน่วยนะครับก็มาตัดเพราะว่าสูตรของอาจารย์สมานเนี่ยจะง่ายๆครับสำหรับ เลขล่างเพราะว่า มันมีแค่ไม่กี่สูตรมี ชุดดับทั้งหลักสิบหลักหน่วยชุดดับหลักสิบชุดดับหลักหน่วยอย่างเงี้ยก็จะเหลือตัวเลขไม่มากนะครับชุดสรุป4ตัวครับ1 8 4 8 8 9และก็99มาดูชุดสุดท้ายครับชุดนี้นะครับเพื่อเป็นการย้ำเตือน FC แฟนช่องอีกเช่นเคยนะครับว่าการดูสูตรนะครับอย่าเชื่อ ทุกอันนะครับเพราะว่าสูตรไหนมันเดิน อาจารย์เขาก็จะทำต่อสูตรไหนที่มันยังไม่เดินเขาสูตรไหนที่มันผิดงวดที่แล้วเขาก็จะพักไว้นะครับสังเกตว่าชุดนี้จะขาดไปบางสูตรนะครับเนี่ยอย่างครั้งที่ผ่านมาเนี่ยครับ1 กรกฎาคมเนี่ยชุดสรุปบนของอาจารย์สมานหลักร้อยมี0มี1มี3มี5ครับ5เข้านะครับ5เข้าหลักร้อยหลัก10มี1มี6มี8มี9หลัก10เข้า1นะครับ ส่วนหลักหน่วยมี0มี1มี3มี6ก็ปรากฏว่า หลุดนะครับหลุดหลักหน่วยหลุด7ตัวเดียวเท่านั้นเอง ฉะนั้นทางช่องเลยบอกว่าเด่นชนดับก็อย่าทิ้งนะครับเพราะว่าก็ต้องดูเจ้าอื่นๆประกอบไปด้วยนะครับว่าเจ้าไหนเขาให้เลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอะไรแม่นๆเราก็เอามาเสริมมาเพิ่มก็ได้แต่ยัง ของวันนี้ มันจะได้น้อยชุดกว่าครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเนี่ยหลัก14หลักหน่วย4 4 4 16 16 4เป็นเท่าไหร่64นู่นนะ64ชุดแต่ครั้งนี้ยิ่งเหลือน้อยชุดเองเหลือ18ชุดเองนะ3ตัวบนตรงๆเนี่ย18ชุดถ้าเข้าเนี่ยผมถือว่าโอ้แม่นมากๆก็ ติดไม้ติดมือไว้ก็ได้ครับ18ชุดเนี่ยเอา เล่นไว้เลยก็ได้ครับใครชอบเล่นใครชอบอะไรก็ไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลมาเลยเพราะว่าน่าจะพอหาได้อยู่แล้วครับช่วงนี้ยังไม่หมดหรอก ครับ ก็เนี่ยครับชุดสรุปบนงวดที่ผ่านมา อาจารย์สมานก็สรุปให้เนี่ยครับพลาดนิดเดียวนี่มี516เนี่ย เฉียดฉิวเลยนะครับมันออก517เพราะว่าหลักหน่วยผิดนะครับก็ท่านผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีนะครับบางทีชุดตัวเลขของอาจารย์ที่ให้มาถูกแล้วครับแต่ว่า เราต้องดูว่าอย่า ถ้ามีคนให้เลข เด่นมาเราก็อย่าทิ้งนะครับก็เอามาแปะๆไว้อย่าตัดให้เหลือจนน้อยชุดมากจนแบบ เกรียมๆก็แล้วอย่าลืมนะครับเลข3ตัวบนมีตั้ง 1,000 ชุดนะครับท่านผู้ชมซื้อ100ชุดเพื่อที่จะถูก 1,000 ชุดนี้ก็กำไรที่สุดแล้วนะครับอันนี้ งวดก่อนนี้ก็เท่าไหร่เนี่ย64ชุดเหลืองวดยิ่งงวดนี้เหลือ18ชุดนี้ โอกาสหลุดผมว่าก็ยิ่งมีเยอะนะครับยิ่งเหลือน้อยเนี่ยพอมาดูแถวล่าง ที่อาจารย์เขา สรุปล่างให้ก็เด่น8กับ5นะให้1 5 1 8แล้วก็98ก็ไม่เข้านะครับก็เข้าแต่9ตัวเดียว นะครับท่านผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับแนวทางในการ วิเคราะห์ตัวเลขผมว่าทุกท่าน น่าจะมีแนวของตัวเองมาอยู่แล้วนะครับก็ช่วยกันแชร์นะครับว่าเอาตัวไหนมาใส่แล้วมันจะได้ตัวเลขที่เพิ่มความถูกต้องขึ้นอย่างนี้นะครับก็ทุกท่านทุกคนก็แชร์เข้ามานะครับว่า จะเอาสูตรไหนเข้ามาบ้างก็อย่างคราวก่อนก็มี FC อีกท่านหนึ่งเขาก็บอกว่าตัวเลขพวกนี้เขาก็ไม่สนมากนะครับเขาก็ใช้ชุดแต้มรวมนะครับไปตัด ชุดแต้มรวมชุดเดียวแค่นั้นเนี่ยอย่าง คราวที่แล้วถ้าแต้มรวมเนี่ย ก็จะมีอยู่5ตัวเลขใช่ไหมครับมันออก5 1 7ก็5กับ1ก็เป็น6กับ7ก็เป็น3นะครับเนี่ยก็เข้าแต้มรวม3นะครับเนี่ยมันก็จะเป็นแนวทางอีกแบบหนึ่งว่ามองภาพกว้างกับมองมุมแคบถ้ามองมุมแคบเราก็มาตัดนี่แหละทีละหน่วยละหน่วยแต่ถ้าเรามองมุมกว้างเฮ้ยเอาเลขรวมเลยดีกว่าเอาชุดตัวเลขแต้มรวมนี่มาเลยดีกว่าถ้าเอาชุดตัวเลขแต้มรวมมาปุ๊บวันนี้อาจารย์สมานก็ให้น้อยด้วย นะครับชุดตัวเลขแต้มรวมอาจารย์สมานให้น้อยด้วยงวดนี้3ตัวเลข ก็ นำมาตัดได้นะครับสำหรับใครที่ เป็นแฟนช่อง ตัวยงนะครับก็จะได้พบปะพูดคุยกัน หลังไมค์นะครับก็จะมีแนวทางมาแลกเปลี่ยนกันนะครับเนี่ยครับคลิปนี้นำมาฝาก ให้ FC แฟนช่องดูเพื่อพิจารณาเป็นแนวทางนะครับใครสงสัยใครอะไรยังไงก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับที่ช่องทางการติดต่อครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยวันพรุ่งนี้เราจะมาลงแนวทางของอาจารย์ ถวันนะครับชุดเต็มเลยเพื่อที่จะเปรียบเทียบกับของอาจารย์สมานนะครับก็เจ้าเด่นๆทั้งนั้นนะครับมารวม เอามาให้ท่านผู้ชมได้เปรียบเทียบกันดูว่าตัวเลขจะแตกต่างหรือเหมือนกันครับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีถูกรางวัลกัน ขอบคุณครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ